สวัสดีครับคุณครูกบครับ
มองทางโน้นไม่มี
สวัสดีครับคุณครูบอยครับ
มองทางไหน
เย้ครูวอครับ
อ่าเด็กๆครับเดี๋ยววันนี้ครูกบ คุณครูบอย คุณครูวอจะมาชวนเด็กๆเต้นออกกำลังกายเพื่อสร้างร่างกายให้แข็งแรงกันนะครั
เย
บ
้
เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับที่จะไปพร้อมกับ คุณครูบอยและคุณครูวอ
พร้อมไหมครับ
เยี่ยมครับขณะนั้นเราไปกันเลยครับ
ไปกัน มีความสุขในการเต้นนะครับเด็กๆครับ
อยากจะพบเธอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในการที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ รักนั้นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกัน คิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh wanna see you Oh missing you มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในการที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ คู่ว่ากันมาว่ารักคือการมองตานาน รักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you มองทางโน้นไม่มี มอง
อ่าครับเด็กๆครับเป็นยังไงบ้างครับสนุกกับการเต้นประกอบเพลงออกกำลังกายกันหรือยังครับครับคุณครูบอยและคุณครูวอและคุณครูกบนะครับวันนี้เด็กๆอย่าลืมนะครับ ไปฝึกเต้นออกกำลังกายประกอบเพลงให้ร่างกายของเด็กๆได้แข็งแรงกันนะครับ
เย
วันนี้เราไปกันก่อนนะค้ รับเด็กๆบ๊ายบาย
มองทางไหนถึงเจอ ในการที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ